กินแต้ม กินหยังวะ กินหยังละวะเหรอมากันนะ มันกินหยังเนี่ย โอ้ยแห่ข้าวโพด แล้วไปทานหนึ่งเหรอพี่น้อง เองเท่านั้น <laughs> กินเปลี่ยนคัก เอ้ย ใช่ปะ ใช่ปะลูก ใช่ปะข้าวโพดอ่ะเอ้ยผู้ใดเห็นเอ้า เห็นลงไป ผู้น่ะ โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลายว่า ข้าวโพดก็เป็น เอาแทะแทะแทะเอาแฮนแฮนแฮน นี่ตะกี้มันแต่ลูก กินมันหมดติล่ะ กินมันหมดน่ะนั่งอยู่น่ะ มันยังอยู่นี่กินมันหมดนี่ยังอยู่นี่ ยังอยู่นี่ยังอยู่นี่ นี่ เออเอาแฮน กินมันหมด อืมกินมันหมด มันตะกี้กินหมดเหรอลูก อืม เนี่ยตะกี้ยังตะกี้ ฮะ ตะกี้กับบัด แต้มกับบัด ปะเธอเก่งแต่ปะ หมดแล้วลูกมันหมดแล้ว มันแล้วค่ะมันหมดแล้วค่ะ โอ้ยยังสิขออีกอยู่ อืมโทษนะพี่น้องเยี่ยม มันยังสิขออีกอยู่ ขอหน่อยพอไหม พ่อกินไปบูด ผลไปขอหน่อยพ่อแนบไปหา <laughs> บอกขอหน่อยพ่อแนบมาหาพ่อเลย ไปน้ำพ่อได้ปะ มาเร็ว คนนี้พอไหม คนนี้พอไหมไหม ให้พอเด้อ เอาเด้อ มันละจะละ ละคือเห็นหมดไปเนี่ยนี่เด้ยังอยู่เด้ อันนี้คือว่าเห็นมันหมดจงไว้หยังละวะ จงไว้หยังละวะ เออ เห็น อืมเห็นกิน มันไม่เห็นในมือคนนี่แหม่เม็ดเนี่ยนี่แหม่นี่แหม่ นี่เม็ดแหม่ เออนั่นน่ะ อืม ดึง เอาดึง ดึงให้แห้งดิ ดึงแห้งดึงชึง อะชึง อะชึง อะชึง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  มาจ่อย ว่ามาจ่อย อู้ยเก่งเว้ยกินข้าวโพดก็เป็น กินน้ำไปไปกินน้ำเด้อ เดี๋ยวกินข้าวเด้อ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าข้อข้าข้อ เก่งแต่ว่า กินข้าวป้าวะเนี่ยหิวข้าวไป หึ หิวข้าวไปหิวข้าวไปหิวข้าวไปลูก หิวข้าว หิวข้าวกับคอตัวลูก อย่าหาให้กิน มาขอเร็ว ขอข้าวเร็วจะหากินเร็ว มามา มา